สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องเอเชียไปกัน N Channel นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวให้ดูต้นโคโลคาเซีย Black Runner นะคะ ได้แบบเป็นหน่อมานะคะ เออเอาต้นบอนสีไปแลกกับเขามาค่ะ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะใช่ runner หรือไม่ runner นะคะ เพราะก็เขาจะคล้ายๆกับ Black Magic แต่ Black Magic ของเราก็มีอยู่นะคะ นี่คือ Black Magic นะคะ จากลักษณะแล้วนี่ใบของเขาจะเชิดหน้ามากนะคะ แต่ถ้าเป็น Black Runner ใบเขาจะห้อยลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะห่อๆนะคะ แล้วก็จะมี ขอบๆนี่จะเป็นพลิ้วๆคลื่นๆนะคะ เราก็ไม่แน่ใจที่เราได้มาใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ต้องมารอลุ้นกันตอนโตนะคะ ราคาก็สูงเหมือนกันนะคะ โคโลคาเซียตัวนี้ ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตตอนที่เขาโตกันนะคะ ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย